โชค ดวง ความบังเอิญ คุณกำหนดได้ เมื่อความเฮงและโชคดีทุกอย่างสามารถอยู่ในกำมือของคุณ เขียนโดย ดีพัก โชปรา แปลโดยอัญชลี วิทยะ บทนำ สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ทุกวันและทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ห่างไกล หรือณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ณอีกซีกโลกหนึ่ง รวมทั้งที่นี่ในชีวิตของเราเอง มันโผล่พุ่งขึ้นมาจากแหล่งกำเนิดที่ซ่อนอยู่ มันอยู่รอบตัวเราตามโอกาสต่างๆและหายไป มันเป็นเหมือนกับดาวตกที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเราเห็นดาวตก เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งอัศจรรย์ เพียงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีดวงดาวมากมายที่พุ่งตกลงมาจากท้องฟ้าเบื้องบนอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นในเวลากลางวันเท่านั้นเอง เนื่องจากแสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่ทำให้สายตาของเราพร่าเลือน และในกลางคืนมันก็ปรากฏขึ้น เมื่อเราได้มองดูมันในสถานที่ที่เหมาะสม ซึ่งท้องฟ้าเปิดและมืดสนิทเท่านั้นเอง ถึงแม้เราจะคิดว่าสิ่งอัศจรรย์เป็นเรื่องประหลาด แต่มันก็ยังคงแล่นผ่านจิตสำนึกของเราทุกวัน เราสามารถเลือกได้ว่าจะสังเกตเห็นมัน หรือเพิกเฉยมันก็ได้ โดยไม่สนใจว่าชะตาชีวิตของเราอาจแขวนอยู่กับความสมดุลของมัน จงปรับให้เข้ากับสิ่งอัศจรรย์ที่ปรากฏขึ้น แล้วในพริบตาเดียว ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ปรากฏการณ์ที่ตื่นตาตื่นใจ น่าพิศวง และน่าตื่นเต้น เกินกว่าที่คุณจะสามารถจินตนาการได้ ถ้าคุณเพิกเฉยมัน โอกาสก็จะหลุดลอยไปตลอดกาล และคำถามก็คือ ถ้าคุณพบกับสิ่งอัศจรรย์นั้น คุณจะรับรู้มันได้หรือไม่ และถ้าคุณรับรู้ได้ คุณจะทำอะไร และถ้าคุณสามารถสร้างสรรค์สิ่งอัศจรรย์ของตัวคุณเองได้ด้วยวิธีการใดก็ตาม คุณจะเลือกทำอะไร นอกเหนือจากตัวตนที่เป็นร่างกายของคุณ นอกเหนือจากความคิดและอารมณ์ของคุณ มีดินแดนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในตัวคุณ ที่มีความเป็นไปได้สำหรับทุกสิ่งอย่างแท้จริง ณ สถานที่แห่งนั้น ทุกสิ่งสามารถเป็นไปได้ แม้แต่สิ่งอัศจรรย์ หรือโดยเฉพาะสิ่งอัศจรรย์ ดินแดนส่วนนี้ที่อยู่ในตัวคุณ ประสานกับทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ และทุกสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ผมอุทิศชีวิตของผมให้กับการค้นคว้าและการสอนวิธีต่างๆ ที่จะก้าวเข้าไปสู่ดินแดนแห่งความเป็นไปได้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ เพื่อว่าเราจะสามารถกลับมาชี้นำและพัฒนาชีวิตของเราทั้งทางด้านวัตถุ อารมณ์ ร่างกาย และจิตใจ ในหนังสือเล่มก่อนๆ ผมได้เน้นเกี่ยวกับผลที่เกิดขึ้นเฉพาะด้าน ตัวอย่างเช่น ผมเขียนเน้นเกี่ยวกับการมีสุขภาพที่สมบูรณ์ การค้นหาหนทางสู่ความรัก และการค้นพบวิธีที่จะรู้จักกับใจ แต่หนังสือเล่มนี้มีเป้าหมายที่กว้างกว่านั้นคือ เพื่อแนะแนวทางในการค้นพบสัจธรรมที่ลึกซึ้ง ซึ่งตั้งอยู่เบื้องหลังภาพลวงตาในชีวิตประจำวัน และด้วยการกระทำนั้น คุณจะค้นพบชะตาชีวิตที่แท้จริงของคุณ และวิธีการสร้างมันขึ้นมา นี่คือวิธีทางสู่ความสำเร็จและนำไปสู่การรู้แจ้งในที่สุด เป็นเวลามากกว่าสิบปีแล้วที่ผมสนใจความคิดที่ว่า เหตุบังเอิญนั้นเกี่ยวข้องกับการแนะแนวทางและการปรับแต่งชีวิตของเรา ซึ่งเราทุกคนต่างก็เคยประสบกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจ หรือเร้นลับ เช่น คุณอาจกำลังทำความสะอาดตู้ใบหนึ่ง และพบของขวัญที่ได้รับจากคนที่คุณไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี และอีกชั่วโมงต่อมา คนคนนั้นก็โทรมาหาคุณโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย หรือว่าคุณอาจจะอ่านบทความในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการทดลองรักษาโรคมะเร็งผิวหนัง และด้วยเหตุผลใดไม่ทราบ คุณก็ตัดสินใจเก็บหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นไว้ อีกหนึ่งเดือนต่อมา ญาติของคุณโทรมาบอกว่า เขาเพิ่งไปตรวจร่างกายและพบว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง ซึ่งเนื้อหาในบทความที่คุณเก็บไว้นั้น ส่งผลต่อแนวทางการเลือกรักษาของเขา และลงเอยด้วยการรักษาชีวิตของเขาไว้ได้ หรือรถของคุณอาจจะเสียอยู่บนทางเปลี่ยว และทันทีที่คุณสงบสติได้ หลังจากที่ติดแหงกอยู่ตรงนั้นหลายชั่วโมง รถคันแรกที่ผ่านมาก็คือ รถลาก คุณสามารถมองว่าช่วงเวลาเช่นนั้นเป็นเพียงเหตุบังเอิญได้หรือไม่ แน่นอนมันเป็นเหตุบังเอิญก็ได้ แต่ถ้ามองให้ละเอียดลึกซึ้งแล้ว ช่วงเวลาเหล่านั้นก็สามารถเป็นเสี้ยวหนึ่งของปาฏิหาริย์ได้เช่นกัน แต่ละครั้งที่เราพบกับเหตุการณ์เช่นนี้ เราสามารถเลือกที่จะไม่ใส่ใจมัน เหมือนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ไปตามเรื่องตามราวในโลกอันวุ่นวายใบหนึ่ง หรือเราเลือกที่จะรับรู้ว่ามันอาจเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดพลิกผันของชีวิต ซึ่งมันอาจพิสูจน์ให้คุณเห็นก็เป็นได้ ผมไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนั้นไม่มีความหมาย แต่ผมเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านั้นทุกเหตุการณ์เป็นข่าวสาร หรือเป็นการบอกใบ้เป็นนัยเกี่ยวกับชีวิตอีกด้านหนึ่งของเรา ซึ่งเราควรสนใจ คุณเคยฟัง เสียงในใจ ที่เงียบสงบ ซึ่งอยู่ลึกลงไปภายในตัวคุณหรือไม่ คุณเคยรับรู้ถึงความรู้สึกจากส่วนลึก เกี่ยวกับบางสิ่ง หรือใครบางคนบ้างหรือไม่ เสียงในใจและความรู้สึกจากส่วนลึกนั้น เป็นรูปแบบของการสื่อสาร ซึ่งมักกลายเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การเอาใจใส่อย่างมาก เหตุบังเอิญก็เป็นรูปแบบของข่าวสารอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน เมื่อคุณใส่ใจกับมัน คุณจะสามารถเรียนรู้การได้ยินข่าวสารต่างๆนั้นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และเมื่อคุณเข้าใจพลังงานต่างๆที่สร้างเหตุบังเอิญให้เกิดขึ้น คุณก็จะสามารถควบคุมพลังเหล่านั้น และสร้างเหตุบังเอิญที่มีความหมายของตัวคุณเองได้เป็นฉากๆ จงใช้โอกาสทั้งหลายที่สิ่งนั้นนำเสนอ และพบกับชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งอัศจรรย์ตลอดเวลา และความประหลาดใจในทุกขณะ เรามักจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวสิ่งนั้นสิ่งนี้ กังวลไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ และตื่นเต้นกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหมือนเด็กๆที่เล่นซ่อนหา ใจหนึ่งก็อยากให้เขาหาเจอ แต่อีกใจก็หวังว่าเขาจะหาไม่เจอ หรือบางทีก็กัดเล็บเวลารอคอยสิ่งใดอย่างคาดหวัง เมื่อโอกาสนั้นอยู่ใกล้ตัวเรา เราก็จะรู้สึกกังวล และเมื่อความกลัวเป็นฝ่ายชนะ เราก็จะหลบซ่อนภายใต้เงามืด นี่ไม่ใช่วิธีที่จะใช้ชีวิตให้ผ่านพ้นไปได้ คนที่เข้าใจแก่นแท้ของความเป็นจริง หรือบางความเชื่อจะเรียกคนเหล่านั้นว่า ผู้รู้แจ้ง ซึ่งล้วนเป็นคนปราศจากความรู้สึกกลัว หรือความกังวล ไร้ซึ่งความกลัดกลุ้มทั้งปวง และเมื่อคุณเข้าใจวิธีที่ชีวิตทำงานจริงๆ ทั้งในเรื่องกระแสของพลังงาน สสาร และสติปัญญา ซึ่งสั่งการอยู่ทุกขณะแล้ว เมื่อนั้นคุณจะเริ่มเห็นพลังที่น่าทึ่ง คุณจะไม่รู้สึกรำคาญกับสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกอีกต่อไป คุณจะมีชีวิตจิตใจที่สบายและเต็มไปด้วยความสุข นอกจากนี้คุณจะเริ่มพบกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญมากขึ้นในชีวิต เมื่อคุณใช้ชีวิตของคุณไปกับการชื่นชมเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ รวมทั้งความหมายของเหตุการณ์เหล่านั้นแล้ว คุณจะสามารถติดต่อกับดินแดนแห่งความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ นี่คือเวลาที่ความอัศจรรย์เริ่มต้นขึ้น และนี่คือสภาวะหนึ่งที่ผมเรียกว่า การลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ Psycho Destiny ซึ่งในสภาวะนี้มันเป็นไปได้ที่ความปรารถนาทุกประการของเราจะบรรลุผลได้เอง การลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะต้องใช้การเข้าใจในดินแดนที่ลึกซึ้งภายในตัวคุณเอง ในขณะเดียวกันก็ตื่นขึ้นสู่การเคลื่อนไปตามจังหวะอันประณีตของเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นในโลกแห่งวัตถุนี้ มันต้องใช้การเข้าใจในธรรมชาติอันลึกซึ้งของสิ่งต่างๆ และการรับรู้ถึงแหล่งกำเนิดของพลังงานที่ซ่อนเร้น ซึ่งสร้างจักรวาลของเราอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่สิ้นสุด รวมทั้งมีความตั้งใจจะแสวงหาโอกาสเฉพาะต่างๆ เพื่อการเปลี่ยนแปลงเมื่อมันปรากฏให้เห็น ก่อนที่เราจะลงลึกไปในหัวข้อนี้ ลองทำการทดลองเล็กๆนี้ก่อน โดยหลับตาของคุณลง และคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้กระทำมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ปล่อยให้ความทรงจำของคุณย้อนกลับไปจากจุดที่คุณอยู่ ในขณะนี้ ไปสู่จุดที่คุณอยู่เมื่อวาน ในเวลาเดียวกันนี้ พยายามเก็บรายละเอียดในสิ่งที่คุณได้กระทำมาแล้วให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จากภาพในใจของคุณ และความคิดต่างๆ ที่ได้ผ่านเข้ามาในจิตใจของคุณ รวมทั้งความรู้สึกต่างๆ ที่ได้กระทบจิตใจของคุณ